ยัตตคุมาตัสสิตายสิตากิริคภะพลังอหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันนีนารวมังสาพุสัมพุโนภูทธาตัมมาสาสุทาวิปัสสันนัมนาวิลาปิโยปันจิตเตนะตวาวะนีกาปิระวัตถวิตาโตอมันติวิทาสาวกีสาสเนลเตทีวมกายาอภิกันตติวิช ibu, di jakta pamakamu butawa kutisasa kanang di sampah tulah mukta nang amanusa nakasana APG dan matapu sahasang adha sataling satamu ege sahasana amanusa namatapu APG nantamatapu, kita kapa kita umutan jasatang apinyanya วัตถินชาดเทเนรเตเทวกายาอภิคันตาเตวิธานาถะปิภูโมเยโวหังกิตยิสานิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสายะคาสัตตสหัสสาวะลัคขาภุมมาคาปิรวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวะนนัมันโตวิสัตสิโนมูลพมานาภิกกรรมภิกขุนสังติมณังชาสหัสหิมะวตายะคานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนนัมันโตวิสัตสิโน ูมานาพิการมุพิกูนางสัิติเงนนัสาตาคิลาศีาัสายักคานานตวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนน้มันตฤษีสิโนูธมานาพิการมุพิกูนางสัิติงนนังอิจิโตโซรัสสาหัสายักคานานตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนมันตฤีสิโนมูามานาพิการมุพิกูนางสัิติงนังเวสาบตาปัญจกตายักคานานตวันนิโน ที่มันโตชุตทีมันโตวันมันโตสัตสะตยโโมธรรมนาที่การีภูนังปวาเกนังภูมิิโรราชขาหิโภวภุมิะสะยิเวกนังคืโยนังสัตสหัสสังยักษานังปยิรุปปยิรุปาณคานังปยิรุปาสติภูมิิโรราชาไโกโาคาสะนมีเกณนัง ดุมันจัตติการราชาทัตตะตประาสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชาสัจิโสปุตตาวิษพปะหงูอินทนามามหาพราอิทิมันโตจุดรนมันโตวันนมันโตยักสโนโมทมานาพิกรรมพิคราสวิติงวานังทักขีนันจัติสังราชาวิรุณโมตปัสสะาสติภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายสัจิโสปุตตาปิตสะปะหงูอินทนามามหาพรา อาาิทธิมันโตชุติมันโตวันนักมันโตสศศิโนโมธมานาพิการมังคุดโนาสังติงานางปัจจิมันจ่าที่สังราชวิรูปภุปะสาสตินาคานางอธิปติมหาราชยศิสิโนอุตาปิศาระหหอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนันมันโตยศิโนโมธมานาพิการมังคุดโนาสังติงวานาง อุตรันจาตที่ส chutz, ังราชกุีตนตปตาสาทศยักานังอธิปฏิมหาราชีจักรุโสปุตตาปิสาสังูอินทนามามหาพราอิทธิมันโตพุติมันโตวันนวันโตนิสติโนมูธมานาพิกามูพิสุนังมิติงวนังปูรีมาที่สังเทกัทาตะลโทยักทักคนีนวิรุณหาโวอาชีมีนวิรุปะโวปุมีโรอุตตันจัตอุตตันดังศรีสัง ตตารูเตมหาราชาสัมมันตาสัจจุลุกทุสา,าทัไทยัมนาอิอัทธังสุภะเนกาปิรวัตเวเตสังม,มายาวิโรธาสาปาคูวันจินิกาตธรรมายาสเุเคณถุเวเตนถุวิภูตเถรุตัสหะสันธนุมาเตตูททจะนิกินิมันดุจมันดุจะปะนาท,ทอูอุปมันดุจะเทว่สุโตูจักมามาตาลิปิจเสนูจะคันทัโพโพนารูราชาชานุสโพ อาภูปัญจัิโฟเจวติมพนูสุนิยววัชชาเอเตจันยีจลาชาโนคันทัพพาสหะวะชุพีโมธมานาพิการพิภูนางสันติจิงว่านางอาทาภูนาคาษานาคาเวสาลาสหัตัชกากรรมพระสัตษัลลาอาภูปยาคาสหะยาติภิยามุนาตตะลัฐาจะอาภูนาคาทิจัสิโนเอราวันูวะหานาภูโตรปาคือนิจิงว่นาง นาคา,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 าราเจสสหานติทิพาทิสอาตพิวสุทัจจคูวิหายสาสีวะนิมัชปตาปุจนาสปันนาอิจเตสามานามัาางอภยันตทานาคาราชานามาสิปุปัน,นาโตเขมมกาสิปุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะยะหายันตานาคาสุปนนาสารนาเม็งสุพุทธัง อิราวะชิระเหตุทัติสายุทางอสุราสิตาภาละตรวสมรเอเเตอิทิมตัวนัภัสินกาละกัญชามหาพิชมาอสุราทานาภูยภาษาภูปปฏิติจุติจจะปหาราตนัมกีสหสตันจะปิปุตานางจับเทวีนูจัมมนาจนามกาสันในหิจวาพระลิงเตนางาหุปัดทำโนปาขม วโยูทานิคันทัตเจติคุนาสมิติงวะนางอาโปูตเทวาปัจ,จวีตะเตโชวาโยตระอมุกรุณาวานุนาเทว,วาโสโมุตายะศาสหะมีตาการุณากายิกาคาูเทวาอิสมมิโนท,เซเซเซทัตเจติปัาจายาสัพเพนานัตะวันิโนอิทิ่มันโตชุดิงมันโตว,นวันลันโตอิสติโนโมตมานาพฤกษมุคูนาสมิติงวะน,น,นารรมมง เวนทูตะเทวาจะฮนีจะสมาจะภุเีจะมาสันทัสสูปนิสาเทวาจันทะมาคูภุรักกิตาสุริยสูปนิสาเทวาจันทะมาภูภุรักกิตาสุริสูปนิสาเทวาสุริยมาภูภุรักกิตานณขัตตานิภุรักกิตวาอารูมันเทเวลาสกาวะสูวะตะสุเสตูปักคูปาค้าบุรินทโถต้าเจเจนทากายาสัพเพนะนะตะวันนิโน อิทธิมันโตสิมันโตแลมันโตจัตโนโมธมานาพิกามุทิกุนา,า,นา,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 าสิณิติม,มา,า,าโน,โนาอัตถาคูตาภูเกวาชะลามกิสิานวะอานิสกาจะโรชาจะอุมาเป็นทันิพาเิโนกรุณาสหะธรรมาจะอ,อุตตุตาจะอานิชกาภูริยะวิจิราอาคูอาคูวาโสวาเีเซโนโ คาสเตคาเเตสัถา ي าคัพ oh. oh, id ีน uh ันตะวัน huh. นิโนอิท huh. ี huh. uh ่ม huh. um ันโตชุดจมันโตน้นมันโตอิสนิโนโพทมานาพิการมังพิคูนัพุติอิงวานาสัมมานามหาสัมมานามุซามานุขุตมาพิธาประตูศิการคูอารูมโนปะตูศิกาอาภูแล้วอยเทวาอยู่ารุเหตวาสุน ราคามหาตาราคาอาคูเทวานิสตัสโนชาาเซเจคุปตากายาสัติทนาัตวันนิโนติมันตัวชุดจิตมันตัววันวันณตัวนิสตัมเทโนโมธานาพิการมุพิภูนางสวิธิมณางสุการกรุงมหาโลนาอาคูเวคณะนาสหอากูทาตะไครหาตามุขาคูเทาวิจักขนาสาธามตาหาลักชาพุชกาจัยิสสเโนทนยังอาภาประชุมโยเทชาพิสาอภิวัสสติ ถ้าเสียเทจะตาาเนาตะวันนมที่มันโตที่ิมันโตวันน้มันโตอิสันามานาศิมทีุ่นางติวนังเมยาจุติตายามาสัตตกาใาอิสติโนสามทกาลมาเสียเทชตินามาจะสวานิมานะติุอาภูอถาภูกรนิมมทาสีเจตกกายาสัพเพนวันิมอีที่มันโตวันนัน ตีเทเตีเทวิกายาสเินานตอวานโนนามับุยนะคันชโนเยกันเยสัททิสาค่ะปวุชาทาชาติมะเคลาโอพระตินนัมนาสว่างทักขีมูคาตาลังนาของจันทังวะอชิตาติตังสุขามาปรมตูจะปุตตาอิทิมาโตสหัสานังกุมารุติโสจะภูโสรุฟ้าข้าพนิจโกนา สหสพัพมโนกานังมหาพรหม,มาพิติตติอุปภันโนพิติมนโตพิสมาคาโยตัสสินุปสิโสคาเสถาอิสลาภูปัญจวิกะปัญจปัญจีกวัสวัติโ,ซโซน,น,นโตีสันจามัตตุอาคาหาลิตูปริวาลิตู ตจะสัพเพอภิกนเตสินเทเทเวจะทำมะเทมาลเสนาอภิการนิปันภาษาการภสษามันที่ยังเอธขณะธรรมธถารดาเคนะคันธรรมทูตามันตาปานิวาเลถามาวุมุนจิตถาโูจินางยิติตถามหาเสนูการหาเสนังาเปปัศยิปานินาตลมาตัะการหาเสนางาเปปัศยิปานินาตละมาหจจะสลังกัตวานาภีระวัง ยะถาปาวุตกโกมีโหธนายันโตวปวิชุโกตถาโสป,ปจ,จุทาวติสังขุโทอาศยังวเสีตัดตันจะสับพังอภินญยญยะวะวะคิตรวานจักกุมาตโตมันจะยสิสธาสาวตีสาสเลนะเละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิฆาว เตจะอัตตปะมัคคุงจุตวะพุทธะศาสนานังวีตากเคหิปการมงเนสังมูมัมปีอินชยุงสัพเพทิ่ตสังฆามาปยาตีธายะสักสีโนโมทันติกสหะภูเตหิฉะสาวกาเตชนีสุติสุตาติบทที่สิบห้ามงคลตะกวาลใหญ่สิริทิติมาติเตโชชจยะสิทธิมหิทธิมหังภุนาปาริมิตาคุณนาทุส ทิ่การัสสัพันตานายกนิวรารณสมาตสักะวะวตุมุราวาตุตรรมตัณพุทธะวัดติงสมาฮาบริสาระคณานุภาเวนอศิตยานุภาัญชนานุภาเวนะอัจถุตตะดสสังมัตมงคลานุภาเวนะชาพันนารังสีญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวน ท่าสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารัมิตานุภาเวนะทัสสะปารามัตถะปานุภาลมิตานุภาเวนะสีลมัสสะมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะขาลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะสตุราสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะอะไรนะทัสสะอุปปา ตานุภาเวนะทัสสะปรมัตตาปาลมิตานุภาเวนะสีลมะสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเอชานุภาเวนะอุทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะสตุลาสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะนวโรกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังกิกรรมคานุภาเวนะอัตถสมาปัฏิยานุภาเวนะ ชาละอินยานุภาเวนะจตุสัจจะยานุภาเวนะทศภรายานุภาเวนะสัพพานุตตยานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะริฏฐานุภาเวนะราตนะตายาสาณานุภาเวนะตุหาสัพพะโลคะโอโสภุภะทวะทุกขะโอมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปป ตุยหังสาม,มิชันตุทีคายุตาตุยหังหูงตุสตาวัชชะชีเวนะสัม,มังกิโกหูตุสัปปตปาอากาสป,ปัปพตะวนาภูมิาอาคังคามหาสมุทาอารักกาเทวตาสตาบุมเฮนุรักขันตุกประวัติศาสพมังพลังรักขันตุสัตปติยุตตาสัชพุทธานาเวนิทาตัวเทวี มโจะสับมาณพลังัะอันจิสับปชะวตาสับปรรมาาเวนัะทาตัวถีวนตุถีมจิสับมาณพลังะคันจสับปวตาสับปะสังพาพาเวนัทาตัวมาณัตีนักขัตตยักษับูตานาปายสหานิวาณนาปิสัานิคานะ ตีสังอุปทเวนักขัตตย์ตาภูตานางฟัาสะคหานิวาตะนาปฏิจจารุภาเวนะหันตวารีสังโปทเวนักขัตตย์ตาภูตานางฟาผะคอหานิวาตะนาปริจจารุภาเวนะหันตวาีสังอุปทเวบทที่สิบหกพัทธกระตะคาถาอทิตังนารวาขมือรันปฏิกลงหรืออนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่ สิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรเมว่งสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธตีตมไปฮีนันตังอับปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล,ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธรรมังกตตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามนลูกูรเยก็บุคคลใดบุคคลใดเห็นแจ้งถ้าปัจจุบันไม่งั่นงานไม่ขรุขนะในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเริ่มทันอันเนืองได้บุกองเิออาชีวกิจจะมาตัดตังปูธัญญามณาสเวผู้ทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮิโนสังฆารเตนะมหาเนีนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเล้งกับบรรดาผู้มีเสียรใหญ่เศรย,าย,ายใ,ใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเองวังวิหาริมาตาปิงมุฮาดะตมะนาตมะตันทิตงังจังวีพัตเตลัโตติสันโตอติคเตมตุนีติมุนีติมุนีผู้สงบย่อมแลกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราติหนึ่งจะเล่นด้วยประทารชนนีนแ้แล บทที่สเ <ITA> ็อภินอาปนเวคฆะปาะชนาธรรังหตุธรรมนังหตุลิมปตีตารองมงแก่เป็นธมดาระวมงแก่เป็ไม่ได้พปรีด she ิทําน nee ังเหตุเา <pper> ีินาเตีตาเรามีความเจ็บใ้เป็นธรรมดาแต่มความเจ็บเป็นไม่ได้เมื่น้ํานังเหตุเนั้นาตีตาเรามีความตายเป็นธรมดาแต่มมความตายเปนไม่ได้ซาพีเหตเนปวนาเหตปินาพาโววนาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่าง ต้องไม่พัดพลาจากของเราความเป็นใจทั้งสิ้นกรรมสมกรรมเหตุกรรมวิยาธากรรมวิโยนิกรรมปัญตุกรรมิปัสสนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้เิดอาศัยยังกรรมบางกันิสามิกัยานันวาปวาปังวาตตะทายาธาเทวิสามิ เราจะทำกรมันใดไว้เป็นตัวเดืเป็นาบเราจะเป็น่ยนทายาทท่ว่าจะต้องได้ผลกำเนัดเกิดไปอวังอมีเหีนทางอัปปันเวกิตาทังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเกงบทที่สิบแปดกรวิหารโบราณนิตาใหญ่อวังเมุตาอีังสมิยังปะควาาวตยังวิหารติชีต่ว่านอนาทิปินเถกัสสะอา นะคปะขวาติคุมว่ามันตีสิปิขบขบวติกระทำตีเตติเตปิคุ้มก็ขว่าตัปัจจุบัปะขาวาตีเอตัทธววัจะเมตญาปิขเวเตจดูวติญาอาสีวิตายะขามิตายะคราหูนิจตานิตายะก็คุณิตายะอนุติตายะปาริตาเลติตายะเปสาปารทายะอตายทัสสานิสังสาปฏิกังค์า กาตเมีกาภสุขังปุปติสุขังปฏิปุจตินาบาปตังสุปินังปัตติอนุสานังปโยมุติอมนุสานังปโยุติติตาักกันตุลาสัตถกิวาวิสารวาสัทธางวากรรมติตุว่าตังเดตังสมติญาติจุมะมุะวันโนวิปปิปปิปสีปติอาสานุโหกาลังกาลติ อุตเดนอภัติวิชันตูคมมนูตูปะโคมติเมตายะพิคเมติโตมุติยาอาเสวิตายะอาวิตายะป้องมุติตายะยานติตายะวัตุกตายะอัมพิตตาญาวาลิตายะสุตมาลัทธายะอิเมเอกาธาสาริสังสาตาติกังพาอัติอโมทิโสปันาเมตเตโตุติ

กตหาการมเหตุสสาระนเมตตาเจโตมุติกตเมหิกตหาการเรเหตุอนุทิสุกระเมตตาเจโตมุติ